มาวันนี้เราลุยกันต่อที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา วันนี้รายการลุยดิคร้าบจะพาเพื่อนๆขึ้นไปเดินเที่ยวถ้ำนาคา ถ้ำนาคาตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของจังหวัดนครพนมส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันตกภูเขาลูกเดียวกันเขาเรียกถ้ำนาคีแต่เช้านี้เดี๋ยวพาไปเดินถ้ำนาคากันก่อนครับเขาบอกระยะทาง ศึกษาธรรมชาติขึ้นเขาเข้าถ้ำประมาณสองกิโลกว่าไปกลับก็ห้ากิโลเดี๋ยวตามมาดูกันครับพร้อมแล้วลุยกับลุยดิคร้าบ ก่อนอื่นไหว้พระ เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนขึ้นก่อนนะครับ ก่อนขึ้นถ้ำเรามี
เขาจะ เขาเขาเขาจะทำบันไดค่ะ
คุณพี่ที่เป็นไกด์ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นคุณยายค่ะ
ครับ คุณยายนะครับแต่ยังสาวอยู่ไม่
เออ อายุหกสิบเก้าปีค่ะ
โอ้โห
แต่ไม่มีโรค
ขอชื่อด้วยค่ะ
เราเดินชื่อสัมภาษณ์ตลาดค่ะ
คุณยายชื่ออะไรครับ ครับ
อืม เป็นไกด์อยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ครับใครมาเที่ยวที่ถ้ำนาคี
นาที
อย่าลืมมาพบคุณยายเพื่อเป็นไกด์นำทางขึ้นนะครับ
ก็ ค่ะขอบคุณ
ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึง
ขอบคุณค่ะ ประสบการณ์เดินตลอด
<laughs> ครับถ้างั้นเราพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ
พร้อมแล้วลุยค่ะ
กับลุยดิคร้าบ ไปครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตก ตาดโพ ไปกันเลยครับ ทางเดินขึ้นเริ่มต้นก็ เป็นเหมือนทาง ทางดำนะครับ รถสามารถขึ้นได้ เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะพาชมเส้นทางธรรมชาติอุทยานแห่งชาติภูลังกา ถ้ำนาคี โอ้นี่เขามี ไม้ให้หยิบยืมด้วยนะครับ ไม้ ไว้ให้ช่วยค้ำเดินโอ้โหเจอฝูงผีเสื้อครับพี่น้อง
ดงผีเสื้อ
ดงผีเสื้อเลยตรงนี้ โอ้โหดงผีเสื้อเห็นไหมครับผีเสื้อผีเสื้อ นี่ผีเสื้อนะครับผีเสื้อทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ นี่ผีเสื้อนะผีเสื้อเพียบเลย
เยอะมากเลย
นี่ที่เกาะดำๆไม่ใช่ใบไม้
ไม่ใช่ใบไม้ค่ะแต่เป็นผีเสื้อ
ที่เหี่ยวนะครับ แต่เป็นผีเสื้อเห็นไหมครับผีเสื้อเนี่ย
มีชื่อมันไหม
ไม่มีตัวนี้ ใช่เลือกเก็บ ใช่เก็บให้มัน ไอ้ลูกหน่อย ไปดูไอ้ข้างนอกหน่อย
เอ้
โอ้โห
ย
นี่ผีเสื้อนะผีเสื้อนะ
ไปดูข้างนอกหน่อย ให้คนในเมืองเห็นด้วยเพราะว่ามันเยอะจริงๆค่ะนะ
โอ้โห นี่ผีเสื้อทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เอ๊ะปกติอาทิตย์ก่อนก็ไม่เห็นเยอะป่านนี้เลย
เออเขามาต้อนรับหนูแน่เลย
ใช่
นี่ผีเสื้อมาเลยนะครับพี่น้อง
ไปดูอีกไหม
ไปกันต่อ น้ำตกไทรงามแล้วก็ถ้ำนาคีนะครับระยะทางอีก หนึ่งพันห้าสิบห้า เมตรส่วนถ้ำนาคีก็ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ก็กิโลครึ่ง ไปครับไปกันต่อ สายธารแห่งชีวิตนะครับอันนี้ แต่ช่วงนี้เรามาไม่ใช่ฤดูฝนน้ำก็จะ น้อยไม่ได้ไหลตามธรรมชาติลงไปเป็นน้ำตกนะครับ ตอนนี้เราเดินจากทางปากทางเข้ามาถึงจุดนี้เพิ่งจะห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ ก็เดินสบายๆอากาศค่อนข้างเย็น แนะนำครับมีโอกาสมาเที่ยวกัน ที่ถ้ำนาคีอุทยานแห่งชาติภูลังกา อยู่ในเขตจังหวัด นครพนมอยู่นะครับ ลักษณะทางธรณีสันฐาน นะครับและช่วงนี้ก็จะเห็นเป็นโขดหินนะครับ เพราะว่าน้ำแห้งอย่างที่บอกเรามาใน ฤดูหนาว จริงๆอุทยานนี่เปิดตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับช่วงหน้าฝนก็เปิดแต่เดือนพฤษภา ก็จะเป็นอีก อีกอารมณ์หนึ่งถ้ามาหน้าฝนก็จะเห็นน้ำตกเห็นน้ำในลำธารค่อนข้างเยอะแต่ถ้ามาฤดูหนาวก็จะบรรยากาศเย็น เดินแล้วแทบจะเหงื่อไม่ออกเลย เดี๋ยวขึ้นไปครับน้ำตกไทรงามกับถ้ำนาคี จุดหมายเราเดินต่อไปเรื่อยๆครับผม ทางเริ่มชันแล้วนะครับ เราก็ลุยกันต่อ ก็จะมี ป้ายบอกรายละเอียดของต้นไม้ต่างๆนะครับ อันนี้ต้นพยุง นี่ต้นพยุง น้ำตกผาสวรรค์นะครับ โอ้แต่นี่เรามากันช่วง น้ำแห้ง น้ำก็เลยจะจะน้อย ช่วงนี้น้ำแห้งครับ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นน้ำ ป่าไม้กับการกักเก็บคาร์บอน ต้นกระบาก ต้นกระบากนะครับ ต้นก็สูงใหญ่ ต้นกระลางครับ ใบก็จะแตกต่างกัน ใบเป็นเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ ผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศ ปลวกและแมลงนะครับ มีประโยชน์ในการช่วยย่อยสลายในระบบนิเวศนะ ปลวกอยู่ในป่าดีนะครับ แต่อยู่ในบ้านไม่ดี <laughs> นี่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นรอยปลวกนะครับอย่างนี้ แล้วก็มีเห็ดขึ้นด้วย เห็ดขึ้นตามธรรมชาติ เดินสบายครับ บอกเลย เรามากันช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมง อากาศยังดีอยู่ไม่ร้อน อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศาเท่านั้นเอง พืชชนิดใหม่ของโลก ดอกอะไรไม่รู้ครับ สวยเหมือนปุยฝ้าย พืชสมุนไพร ระหว่างทางก็จะมีป้ายเป็นจุดๆนะครับ บอกให้ความรู้ ความเป็นมาของทั้งต้นไม้แล้วก็พืชต่างๆ ในป่าแห่งนี้ ไปครับ ตอนนี้ระยะทางเพิ่งจะ หนึ่งกิโลกับอีกสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง เดินชิลๆสบายๆ อากาศเย็นครับ เหงื่อไม่ออกเลย นักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพร หมายถึงต้นไทร เหตุที่ได้ฉายาว่าเป็นนักบุญแห่งผืนป่า คือเมื่อใดที่ ไทรออกผลณบริเวณนั้นจะกลายเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงรวมญาติของเหล่าสัตว์ป่า รวมถึงฝูงนกนานาชนิด ช่วงที่มีลูกไทรสุก ส่วนลูกที่หล่นลงพื้นยังทำให้ต้นไทรเป็นที่ ชุมนุมของพวกเก้งพวกกวางและหมูป่า ในขณะเดียวกันต้นไทรก็เป็นนักฆ่าแห่งพงไพร คือเมื่อใดที่ไทรเติบโตอาหารที่ได้รับจากพื้นดินอันจำกัดบนต้นไม้ ไทรก็อาศัยอยู่อย่างไม่เพียงพอนะครับ ก็จะต้องเลื้อยต้องปกคลุม ต้นอื่นๆ ได้เรียกว่าเป็นทั้งนักบุญ และนักฆ่าแห่งพงไพรนะครับ สำหรับต้นไทร ระหว่างทางด้านขวาจริงๆทางขึ้นด้านขวาก็จะมีลำธารนะครับจริงๆมันเป็นทางของน้ำตก แต่อย่างที่บอกครับเราไม่ได้มาในช่วงฤดูฝนน้ำก็จึงไม่ได้เยอะนะครับ จะแห้งลงแล้วแต่ยังพอมีให้เห็นบ้าง ระหว่างทางก็มีผีเสื้อบินนะครับ เพราะว่า มีดอกไม้ขึ้น มีเสียงนก เสียงแมลง เสียงสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ นะครับไปกันต่อ ก็ บางจุดก็จะมี ที่นั่งทำไว้ให้นะครับสำหรับนั่งพักเหนื่อย แต่เราลุยต่อครับยังมาไม่ไกล ยังไหวอยู่ หญ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็หมายถึงต้นไผ่นั่นเอง เพราะว่า ตามป่าส่วนใหญ่ต้นไผ่จะขึ้นเยอะนะครับ ต้นไผ่นี่มีคุณประโยชน์เยอะนะครับ นอกจากคลายน้ำออกมาแล้ว ต้นอ่อนก็เป็นหน่อไม้พอเป็นลำไผ่ ก็สามารถ ตัดมาทำไม้ ทำที่นั่ง สร้างบ้านทำราวตากผ้าโอ้ได้หมดเยอะแยะมากมาย คุณประโยชน์ของต้นไผ่นะครับ นู่นนู่นนู่น เห็นไหมครับทางนู้น หน้าผา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับ เราจะขึ้นไปข้างบน นี่ถ้ำนาคา จุดนี้ก็จะมีห้องน้ำ นะครับห้องน้ำ ก็จะมี ไปลุยกันต่อครับ ไปครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อ โอ้ต้นใหญ่ ต้นไม้อะไรครับเนี่ยต้นใหญ่มาก
เป็นต้นที่สวยที่สุดในป่านะ เพราะว่ามันตรงแล้วก็
ต้นยางแดงลูกข่างแห่งสายลม
นี่ไง ต้นมัน
โอ้ต้นยางแดงต้นใหญ่มากครับแล้วก็สูงตรง
อันนี้อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าบันไดลิง แต่ภาษาอีสานจะเรียกว่าเครือสะบ้า
ชะลูดถึงข้างบนเลย
เครือสะบ้า
ลูกลูกเล็กๆสีน้ำตาลน่ะ
เมื่อกี้ผมเจอกระรอกด้วย
นี่เหรอคุณเจอกระรอกอ่ะ
เอามาเล่น
ไปครับลุยกันต่อ นี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โห หินดึกดำบรรพ์อายุกว่าล้านปี
ไปอ้วนไปนะไม่ได้เก็บ
ถ้ำนาคี
วิดีโอสิ
ถึงแล้วโอ้ดูบันได บันไดถ้ำนาคี ไปครับ ลุยบันได ไปถ้ำนาคีกัน ไปครับไปครับไปครับ ไปครับไปครับ ไปครับไปครับ บรรยากาศบรรยากาศรอบๆ หน้าผานี้ถ้าเป็นฤดูฝนก็จะมีเป็นน้ำตกลงมานะครับ
มีหมานั่งตรงนี้ด้วยอ่ะ
อุ๊ย
นี่ก่อน
ลุกเล็บเลย จริงๆจุดนี้เขาเรียกน้ำตกตาดโพนะครับ
นี่ตอนเด็กๆไม่ชอบเลย
แต่ตอนนี้ ไม่มีน้ำ ไปครับไปกันต่อ เลาะแนวหน้าผาไป แต่ทางอุทยานเขามีทำบันไดเหล็กทางเดินให้นะครับ ก็ทำให้เดินไม่ได้ยากลำบากมาก โอ้ วิว จุดหมายเราข้างบนครับ พร้อมลุยกันต่อ โอ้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 โหเจอ หินภูเขาดึกดำบรรพ์ นี่ครับเป็นไงครับ ไปครับตอนนี้เป็นทางเดินธรรมชาติแล้วนะครับ ไม่มีลาดยางแล้วนะครับ หิน ลายเหมือนเกล็ดพญานาค เนี่ย ลายนะ ที่เขาบอกลายมันเกล็ดพญานาคเป็นแบบนี้นี่เอง
ตรงนี้นี่
ทำไม
ปวดเข่ารอแล้ว
ถ้ำนาคี ตรงขึ้นไป อีกไม่ไกล ลุย
เอาลุย
ไปลุย ทางก็ ลำบากค่อนข้างนิดนึงนะครับแต่ไม่ถึงกับมาก อาจจะเป็นเพราะว่า เรามาใน ช่วงที่ ไม่ใช่ฤดูฝนแล้ว เสียนนาคี จุดนี้เขาจะบอกว่าหินจะเป็นเหมือนรูปหัวพญานาคนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ เหมือนหงอนพญานาคแล้วก็เป็นหัวพญานาคนะครับ ส่วนใหญ่ก็ผู้ที่ รักและเคารพนับถือพญานาคก็จะมามูเตลูกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับบริเวณนี้ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหิน ก้อนใหญ่นะครับ ก็จะมีลวดลาย เหมือนเกล็ดพญานาค ตรงนี้เป็นช่องเขา คนก็นิยมมายืนถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ มันจะ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง หินจะเป็นลายแบบเกล็ดพญานาค นี่ครับตรงนี้ที่บอกว่าจะเป็นเหมือนช่องหิน นี่ครับ ตรงนี้เป็นช่องเขานะครับ ช่องแคบ ช่องที่เหมือนเขาตัด นี่ก็จะเป็นทางลงนะครับ ลงแล้วก็จะไปทางเข้าถ้ำนาคาแล้วนะครับ ที่เราก็จะ ลอดเข้าไป ใต้ ภูเขาหินนี้แล้วนะครับ ทางเดินจะลอดเข้าไป ลำบากนิดนึง ระวังศีรษะ โอ้ ไปครับ ระวังศีรษะ โอ้ความสูงผม หนึ่งร้อยแปดสิบซะด้วย เดินเลยเลยต้องระวังติดหัว ส่วนอันนี้เดินสบาย
ไม่ต้องก้ม
ความสูงเดินสบายครับ เพราะความสูงเขาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กินแต่มะเขือ เก็บแต่ลูกมะเขือกินได้เท่านั้น ต้นสูงกว่านั้นเก็บไม่ได้นะครับ สำหรับ เศรษฐีนีบักซีเดอร์ ตรงนี้ที่เป็น
เพราะตรงนั้นมันเป็นหลุมไง
ช่อง ทางเดินใต้
มันมัน มันเป็นเหว
หินนะครับ
เหวลึกตรงนี้น่ะ
ล่างก็จะเป็นวิวอย่างนี้ นี่ที่เราเดินเข้ามานะครับเมื่อกี้ ใต้หินนี้ เป็นหินก้อนใหญ่ ตรงนี้เป็นจุดที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาตีฆ้องนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคล จุดนี้เราก็จะไม่พลาดนะครับ ที่จะลองตีฆ้องสามครั้ง เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นรากไม้นะครับ รากของต้นไม้จริงๆนะครับ ยาวลงมา ลักษณะเหมือนงูเลยนะครับ ยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรได้ เป็นรากต้นไม้ที่เลื้อยลงมาจากบนบนเขานะครับ ลงมาข้างในถ้ำนี้
คน
นี่เหรอ
ห้ามขีดเขียนหินนะครับ จุดต่อไปคือหัวนาคี ถ้ำนาคี แล้วก็ทางลง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหินรูปหัวเหมือนพญานาคนะครับ เขาบอกว่าเป็นจุดที่หนึ่งครับ จะเป็นหัวพญานาคแบบแหงนหัวลงมา ให้เพื่อนๆสังเกตกันดีๆ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เขานิยมถ่ายภาพกัน และจากจุดนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูหัวที่สองนะครับ เศียรพญานาคจุดที่สองกัน จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับ ถ้าใครมาต้องถ่ายรูปนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ตรงนี้เขาบอกเหมือนหัวนาคี หัวพญานาคนะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นหินซ้อนกันนะครับ สองก้อนใหญ่ๆ คล้ายหัวพญานาคที่ทับกันนะครับ เหมือนมากนะครับ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ที่มหัศจรรย์ หินเป็นลายเหมือนงูหรือพญานาคนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวถ้ำนาคีก็ มาถ่ายรูปตรงนี้กันนะครับ สำหรับสายมูก็ นิยมมาเคารพบูชากันนะครับ ตรงนี้สำหรับหินรูปเศียรพญานาคซ้อนกัน ไปครับ ทางเข้าถ้ำนาคีแล้ว เรามาดูกัน
ใครทิ้งขยะทำสกปรกขอให้ผีตามหลอก ไม่เชื่อก็ลองดู
ถึงแล้วนะครับ จุดนี้เป็นบริเวณภายในถ้ำนะครับ ที่มีพระพุทธรูปปางนาคปก ให้ผู้คนที่ศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้กัน
นี่เขาบอกเป็นหัว
แล้วก็จะมีหินอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นรูปเศียรงูหรือหัวพญานาค
นาคีหัวที่สอง ที่เขาว่า
เขาบอกเป็นเป็นหัวที่สองนะครับ บริเวณนี้สามารถขอพรได้นะครับ แต่เขาไม่นิยมให้บนบานศาลกล่าวนะครับ บริเวณภายในถ้ำเนี่ยถ้ามาช่วงฤดูฝนเนี่ยจะมีน้ำ
แต่อย่าบนบาน
เป็นบ่อน้ำอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
ไม่ได้
สามารถถ่ายภาพได้นะครับ แต่เขาไม่ให้เปิดแฟลช
เดินกันอีกครั้ง
เนี่ยครับ จะเห็นว่าหินก้อนนี้รูปทรงเหมือนเหมือนงูหรือพญานาคหมอบ เคารพพระพุทธรูปในถ้ำนี้ แล้วก็ยังมีรูปของเจ้าแม่นาคีด้วยนะครับ
อันนี้เขาบอกว่า หินเหมือนรูปหัวพญานาคหัวที่ ห้า ลักษณะก็ ดูตามจินตนาการกันนะครับ แต่เมื่อกี้ผมพาไปดูหัวที่สองมาแล้วนะที่อยู่ในถ้ำจะเหมือนหัวพญานาคนอนหมอบอยู่
ส่วนจุดนี้นะครับ เป็นหินขนาดใหญ่ที่รูปทรงก็คล้ายหัว พญานาคหรือหัวงูนะครับ เขาบอกเป็นหัวที่หก
ซอก หลืบ
อันนี้คือท้อง
ของหินก้อนใหญ่สองก้อนนะครับมาทับถมกันทำให้เป็นซอก
ท้อง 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 ท้องนาคีตรงนี้
อ๋อนี่คือท้องนาคี
เออ แล้วเราจะขึ้นไปหัวที่สาม
อ๋อนี่คือท้องของนาคีนะครับแล้วเรากำลังจะเดินขึ้นไปถึง
อันนี้คือท้อง
หัวนาคีหัวที่สาม
หัวที่ สาม
เห็นไหมครับ นี่คือท้องนาคี ที่อยู่ข้างหลังผมนี่
ส่วนบริเวณนี้นะครับ จะเห็นว่า หินของภูเขาเนี่ยลายเหมือนเกล็ดงูหรือเกล็ดพญานาคนะครับ เขาก็บอกกันว่าเป็นเหมือนลำตัวพญานาคกำลังขดตัวอยู่ นะครับ มองกันมันก็เป็นรูปทรงที่แปลกนะครับ หรือบางคนจะมองเป็นแบบอื่นๆก็ได้ตามแต่จินตนาการนะครับ แต่ที่นี่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ที่น่าอัศจรรย์ ไปครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราขึ้นไป ตามจุดเรื่อยๆนะครับ จะพาไปชมหัวนาคีจุดอื่นๆเพิ่มเติมกันอีก ตามมาครับ บริเวณนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ลายของหินเนี่ยชัดเจนเลยมองแล้วคล้ายเกล็ดงูหรือเกล็ดพญานาคนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพกัน มันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ ที่หินเรียงซ้อนกัน แล้วก็ เป็นลายคล้ายเกล็ดพญานาคหรือเกล็ดงู
ครับ หน้าเลย ตอนค่ำหน่อยเดียว อ้วนอ้วนอยู่ใหญ่
ส่วนบริเวณนี้เขาบอกว่าเป็นหัวนาคีหัวที่สามนะครับ เป็นหินขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาคล้ายเศียรพญานาคกำลังโผล่มานะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพกัน
เป็นซอกเขา อาจจะตกได้รับอุบัติเหตุได้ นะครับเชิญเดี๋ยวพาไปดูต่อ
ทำไมหอบ
ผมหอบเพราะผมเดินไปด้วยคุยไปด้วย ซอกเขา ต่างๆจุดซ่อนเร้นน่าค้นหา มีโอกาสมาเดินเที่ยวถ้ำนาคีกันนะครับ อยู่จังหวัดนครพนมไม่ไกล บรรยากาศดีอากาศเย็นเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติมีพี่ไกด์ ที่ใจดีคอยแนะนำ ไปวิ่งเก็บพญานาค
จุดนี้เป็นบริเวณที่เดินทางไปบ่อชุบตัวนะครับ หรือสะพานหินนะครับ แต่เขาเปิดให้เที่ยวชมเฉพาะช่วงฤดูฝนนะครับ ส่วนช่วงนี้เรามาในช่วงฤดูหนาวเขาก็เลยปิดนะครับ ไม่ให้เดินทางไปทางนั้น หรือว่าถ้าเดินไปจริงๆก็จะไม่ได้มีน้ำอยู่ในบ่อชุบตัวนะครับ
ช่วงฤดูฝนก็จะเห็นน้ำตกสวยๆไว้มากันใหม่อีกครั้งนะครับ ไปกันต่อ นิ่งด้วยดิ
จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่รูปทรงหินเนี่ยคล้ายเศียรนาคีนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ บริเวณอุทยานเนี้ยเขาบอกว่ามีเศียรนาคีทั้งหมด เก้า จุด แต่ก็ไม่ได้เรียงตามลำดับนะครับ หรือจริงๆอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ ส่วนบริเวณนี้นะครับ พี่ไกด์เขาบอกว่าเป็นหินรูปปลาวาฬแม่ลูกนะครับ ก็มองกันตามจินตนาการนะครับ ก็คล้ายๆอยู่เหมือนกัน
โอ้สวย
อุทยานแห่งชาติถ้ำนาคีก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่สวยงามนะครับ
ยุค
ถ้าใครที่มาในช่วงฤดูฝนเนี่ย ก็จะมีมอสขึ้นตามก้อนหิน ตามต้นไม้หรือว่าตามพื้นด้วย เป็นความสวยงามอีกแบบ แต่
ทางเข้า
อี พี นี้ที่พวกเรามากันเนี่ย มาในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นมอสเท่าไหร่ แต่ก็บรรยากาศเย็นสบาย แล้วก็เดินง่ายนะครับ ไม่ลำบากมาก อันนี้ก็เป็นหินนะครับ
ไว้แต่
หินหนีบ ที่หล่นมาแต่ถูกติดอยู่ตรงระหว่างหินก้อนใหญ่สองก้อนนะครับ
มาก
มันสามารถเดินลอดกันไปได้ ตรงนี้ก็หินคล้ายเกล็ดพญานาค จุดนี้เป็น เศียรที่สี่นะครับ เศียรนาคี
ไปเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดในการเดินทางครั้งนี้ ของถ้ำนาคี เราจะไปชมวิวที่ผานาคีกันครับ ไปลง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวกันนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นจุด ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มายืนถ่ายรูปกัน บรรยากาศวิวบนอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ถ้ำนาคีและถ้ำนาคาเนี่ยอยู่ภูเขาลูกเดียวกันแต่คนละฝั่งนะครับ ถ้ำนาคีอยู่ฝั่งจังหวัดนครพนม ส่วนถ้ำนาคาอยู่ฝั่งจังหวัดบึงกาฬ มีโอกาสมาเที่ยวชมกันนะครับ เมืองไทยไม่ไปไม่รู้ สำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามช่องลุยดิคร้าบก็ขอขอบคุณมากนะครับ และติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของคุณป้าที่เป็นไกด์เรา ถ่ายรูปเป็นแม่มดขี่ไม้กวาด สวัสดีครับ